รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ท่านที่รักในการต่อนกเขาใหญ่นะครับรักในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ รักในเสียงนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ตอนเป็นตอนเย็นวันอาทิตย์นะครับ ผม มีนัดกับอาจารย์คูณนะครับแล้วก็อาจารย์เกียรตินะครับอาจารย์คูณบางใหญ่นะครับแล้วก็อาจารย์เกียรติ โคลีเซี่ยมนะครับผม มาต่อนกแถว โรงเรียนบ้านท่าเพชรนะครับพี่น้องครับ ได้ยินเสียงนกขันนะครับเสียงดีนะครับอยู่นู้นนะครับระหว่างที่ผมรอ อาจารย์เกียรติกับอาจารย์คูณอยู่นะครับสองท่านยังมาไม่ถึงนะครับ ไม่รู้ว่าฝนจะลงซะก่อนหรือเปล่านะครับพี่น้องครับ บรรยากาศดีมากนะครับพี่น้องครับหมายสวยนะครับในนี้นะครับในโรงเรียนนะครับเป็นสนาม ฟุตบอลนะครับพี่น้องครับ อาจารย์คูณบอกว่ามีนกดีๆหลายตัวนะครับ ตอนนี้อาจารย์คูณก็รออาจารย์เกียรติอยู่นะครับแล้วก็ จะมา เจอกันที่นี่นะครับ ก็ ระหว่างที่สองท่านจะมานะครับพี่น้องครับ ผมก็จะเดินดู หมายนะครับเดินฟังเสียงนกพลางๆนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราพบอาจารย์คูณกับอาจารย์เกียรติพร้อมกันนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ ก็มาแล้วนะครับอาจารย์เกียรติกับ อาจารย์คูณนะครับพี่น้องครับ ฝนตกพอดี มาแล้วครับสองท่านนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์คูณสวัสดีครับพี่เกียรติ
ครับผม
สวัสดี
ไม่เจอกันหลายวันเลยพี่บัส
ต่อตาป้มปังพี่
<laughs>
ยังรอเหมือนเดิม
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>
อาจารย์คูณนะครับอาจารย์คูณอาจารย์เกียรตินะครับผมวันนี้นะครับมาหมายท่าเพชรนะครับโรงเรียนบ้านท่าเพชร
ครับ
เห็นครูอยู่ตรงนู้นนะพี่สองตัวฝนลงก่อนไหมพี่ ฝนตกไหมพี่ว่า
ไม่เยอะให้ดู
5 นาที
ตัวนี้เสียงดีจัง นะครับเดี๋ยวมาพี่เกียรติมากับนกไรวันนี้
ฮะ
มากับนกไรวันนี้
ว่าก็ไอ อาก้า อาก้าอาก้า
ค่ะพี่คูณนะครับ
มากับเท่งครับ
มากับเท่ง
เท่ง
อาก้าอาก้า
เพชรบางใหญ่
เพชรบางใหญ่ โอ้โห
อีกตัวนกใหม่
นะครับโอ้โหมาเยอะเลยนะครับวันนี้นะครับ
<laughs>
4 ต่อนะครับกับผมมาต่อเดียวนะครับไต่ขน น่าเสียงกุกเดียว
นี่ อยู่ใส่กล้วยดีตัว
กุกเดียวตอนนั้นยัง นะครับอาจารย์คูณนะครับนุ่นมีพะเนียดเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับมีนกพะเนียดด้วยนะครับมีเศร้า นะครับ พร้อมนะครับ ครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เราไปดูกันที่หมายนะครับ
นางก้อนนะก็เถิด
ฮะ
นางก้อนนะ
ไม่กองผม
อ๋อ
แดง แดง บ้านผมมั่วเดี๋ยวนี้ สวัสดีครับพี่น้องครับ หมานกเอี้ยงอีกแล้วนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเจอมดแดงก่อนนะครับพี่น้องครับ เอามดแดงไป หมานกเอี้ยงอีกแล้วนะครับ เอ้ยแดงไปเข้าไป เดี๋ยวเข้าไปแล้ว ก็มาเตะบอลพอดีนะครับพี่น้องครับ ตกลงว่าอาจารย์เกียรติ ได้ตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ของผมมันไอ้เอี้ยงอีกแล้วนะครับพี่น้องครับ เอ้ย ตรงไป ครับขึ้นได้ดีนะครับพี่น้องครับ หมาแต่เอี้ยงนะครับช่วงนี้นะครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ เมื่อกี้มีนกมาลงมาตวงนะครับ มีนกป่ามาลงตัวนะครับพี่น้องครับแต่ว่า พอดีกับ ของอาจารย์เกียรตินะครับลงพอดีนะครับ ก็เลย นกก็เลยไปนะครับ เจ้าอาก้านะครับหมานเจ้าอาก้านะครับได้ไปเฉลยไปตัวหนึ่งนะครับ โอเคนะครับพี่น้องครับ ติดนิ้วก้อยนะครับพี่น้องครับยังไม่ได้ ประเดิมขึ้นซิ่งนะครับ สองตัวแล้วนะครับ
สองตัวแล้วครับ
สองตัวแล้วครับสองตัวสองแต้มแล้วครับเจ้าเอี้ยงนะครับ ทีหลังอย่ามาติดนะเขาตอนออกเข้าไป ก็หมานนะครับเจ้าอาก้านะครับพี่น้องครับเจ้าอาก้าหมานไปเมื่อกี้นะครับตั้งตรงนู้นนะครับของอาจารย์คูณตั้งตรงนู้นนะครับพี่น้องครับ นกลง หาเจ้าอาก้าตัวกลางนะครับส่วนเจ้ามดแดงนะครับเมื่อกี้ก็มาตัวหนึ่งแต่ว่าก็พอดีตรงกับเจ้าอาก้ากำลังได้เฉลยพอดีนะครับ มันก็บินมาหา เจ้ามดแดงนะครับก็เลยต้องมาเก็บก่อนนะครับ สำหรับหมายวันนี้นะครับพี่น้องครับ พอดีนะครับเขามาเตะฟุตบอลนะครับพี่น้องครับตอนเย็น ไว้วันหลังก็มาใหม่นะครับพี่น้องครับหมายตรงนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเก็บคืนก่อนครับพี่น้องครับไม้ปีเกตละ
ฮะ
นี่รูด นี่วงเล็กนี่
อ่า
รูดลงมาปุ๊บ มันลงมาถึงเห็นเนี่ย
อ่า
มันก็แต่งเห็นขึ้นไปเลยพูดเดียว ไงพี่ แล้ว นี่พี่รูดแบบนี้ แต่อาจารย์เก่งอยู่แล้วนะ นี่ แล้วก็จับตรงหัวปมนี่ แล้วก็รูดปื๊ดมานี่แล้วก็เสียบเข้าไปเลย
พี่บ้าง อาจารย์บายบายเลยกันเรื่องเต้กัน
อาจารย์แต่งใจ โอ้แต่งงานหลุดไป ไล่ตังปื๊ด
กันเรื่องเต้อาจารย์บายบายอยู่เลย
แต่นั้นมันจ้าพี่เนี่ยพี่จับนี่เลย จับตรงหัวปมเนี่ย แล้วก็รูดปื๊ดลงมาหาหัวเอ็นนี่ แล้วก็แทงเอ็นเข้ามาในรูนี่ปื๊ดเดียวเลย ถ้าเราเกี่ยกับตูดมันบางทีได้
แต่ว่าไอ้หัวนี่ใหญ่กว่าของนกเอียนหน่อยใหญ่และดีคนตาไม่ดีทำง่าย
หมายว่า
ไวไว
อันนี้รูดเดียวเดี๋ยวพี่เกต
อ่า ก็พวกแต่งยาก็พวกว่างให้เกิด แข่งไม่ใครเดิน
เอาอีกไหม สำหรับวันนี้นะครับผมกับอาจารย์คูณอาจารย์เกียรตินะครับอาจารย์คูณบางใหญ่อาจารย์เกียรติโคลีเซี่ยมนะครับ ก็มาต่อนกแถวเรียนท่าเพชรนะครับ ก็อาจารย์เกียรติได้เฉลยไป1ตัวนะครับ สำหรับผมก็หมานกเอี้ยงไปนะครับผม ก็ ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้องครับขอบคุณที่เข้ามาชมช่องไว้นกเขาใหญ่นะครับ มาดูว่าวันเสาร์อาทิตย์หน้านะครับเราจะไปต่อกันที่ไหนนะครับกับอาจารย์เกียรติกับอาจารย์คูณนะครับ ผมก็ได้มี เพื่อนต่อนกเหมือนเดิมนะครับเมื่อก่อน โทรศัพท์เสียนะครับเฟซก็หายไลน์ก็ไม่มีนะครับเบอร์ก็หายหมดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมช่องไว้นกเขาใหญ่นะครับ ก็ขอพี่น้อง กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับพี่น้องครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณอาจารย์เกียรติมากนะครับผมขอบคุณพี่ครูมากนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ครับ